กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหน้าที่รักษาปะการังอนุรักษ์สัตว์ทะเลไทย ปกปักรักษา ป่าไม้ชายเลนทั่วไปผู้พิทักษ์มิยอมให้ใครทำลายความสมบูรณ์ ศึกษาวิจัยเพศภัยพืชสัตว์นานาฟื้นฟูนิเวศวิทยาเร่งรักษาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ทะเลไทยสดใสอุดมสมบูรณ์มุ่งสร้างเสริมเพิ่มพูนให้สมดุลพอดี รักเลี้ยวคลื่นโกงกาง อยู่กลางสัญลักษณ์วงรี เราชาวทช จะขออุทิศชีวีรวดเร็วรุดบุกทุกที่ด้วยศักดิ์ศรีทช กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหน้าที่รักษาปะการังอนุรักษ์สัตว์ทะเลไทย ปกปักรักษา ป่าไม้ชายเลนทั่วไปผู้พิทักษ์มิยอมให้ใครทำลายความสมบูรณ์ ศึกษาวิจัยเพศภัยพืชสัตว์นานาฟื้นฟูนิเวศวิทยาเร่งรักษาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ทะเลไทยสดใสอุดมสมบูรณ์มุ่งสร้างเสริมเพิ่มพูนให้สมดุลพอดี รักเลี้ยวคลื่นโกงกาง อยู่กลางสัญลักษณ์วงรี เราชาวทช จะขออุทิศชีวีรวดเร็วรุดบุกทุกที่ด้วยศักดิ์ศรีทช
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ดุลพอดี ราเกลียวคลื่นโกงกาง
จังหวัดพังงาที่มีความโดดเด่นเรื่องของป่าชายเลนเนี่ยครับได้มีการใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น ก็เลยคาดหวังเรื่องโครงการหอชมวิวป่าชายเลนนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเดียวในประเทศไทยก็ได้ ในฐานะที่จังหวัดพังงามีทรัพยากรป่าชายเลนมากที่สุดในประเทศไทย
ต้องเรียนว่าในปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนช่วงเปิดงานว่าประเทศไทยของเรานั้นโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลนั้นถึง 3,000 กว่ากิโลเมตร จังหวัดพังงาถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าชายเลนเยอะที่สุดในประเทศไทยคือเกือบ 300,000 ไร่ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีเช่นกันว่าในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาหลังจากการสำรวจล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้ว ประเทศไทยเรามีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นถึง 200,000 ไร่นะครับจากเมื่อก่อนที่มีอยู่ 1.5 ล้านไร่ที่มีความสมบูรณ์ วันนี้เรามีถึง 1.7 ล้านไร่ที่มีความสมบูรณ์ แสดงว่าพี่น้องประชาชนนะครับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนทุกๆคนนั้นให้ความสำคัญแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของป่าชายเลนที่เรามีอยู่ ทั้งคุณค่าทางเศรษฐกิจ คุณค่าทางระบบนิเวศนะครับดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรามั่นใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ป่าชายเลนที่เรามีอยู่ทั้งหมดถึง 2.8 ล้านไร่นะครับจะสามารถกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้ 100% นั้นได้เร็ววัน เพราะว่านอกจากทางพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนแล้ว เราก็ยังมีภาคเอกชนที่ให้ความสำคัญและมาร่วมมือในการช่วยกันปลูกป่าชายเลนด้วยเช่นกันนะครับ